นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
รถน้ำมันหมดอย่าเพิ่งตกใจ รวม 7 วิธีเอาตัวรอด น้ำมันหมดกลางทาง หลายครั้งที่เราขับรถเพลินจนลืมดูเกจน้ำมันกว่าจะรู้ตัวอีกที ไฟแจ้งเตือนน้ำมันหมดก็แดงซะแล้ว ทีนี้ก็จะเริ่มมีอาการขับรถกันแบบร้อนๆหนาวๆเพราะมองหาปั๊มน้ำมันอยู่ตลอดทาง หากเป็นเส้นทางที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้วก็คงใจชื้นขึ้นมาหน่อย เพราะอาจพอรู้ได้ว่าปั๊มน้ำมันไหนอยู่ใกล้ที่สุด แต่ถ้าหากโชคไม่ดีขับรถไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ขับรถทางไกลไปในชุมชน หรือเส้นทางชนบท ก็อาจจะยากหน่อยกว่าจะเจอปั๊มน้ำมันสักที่หนึ่ง แต่อย่าเพิ่งตกใจไป ทุกปัญหามีทางออกเสมอ วันนี้ผมจะพาไปรับชมเคล็ดลับดีๆ และทางออกสำหรับคุณ หากต้องเจอกับเหตุการณ์น้ำมันหมดกลางทาง จะทำอย่างไรไปดูกันครับ 1. อย่าเหยียบเบรกบ่อย เพราะการเหยียบเบรกบ่อยๆ ส่งผลทำให้ความเร็วของรถยนต์ไม่คงที่ และทุกครั้งที่ต้องเหยียบคันเร่ง เพื่อให้รถยนต์กลับมาอยู่ในความเร็วปกติ นั้นทำให้เกิดการสูบฉีดน้ำมันมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มอัตราเร่งของเครื่องยนต์ ซึ่งจะยิ่งทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปอีก 2. ควบคุมความเร็วให้คงที่ ควรขับรถยนต์โดยควบคุมความเร็วให้คงที่ประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง และไม่ควรเร่งเครื่องยนต์โดยไม่จำเป็นครับ 3. ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในรถยนต์ทั้งหมด เช่น แอร์ วิทยุ ระบบนำทาง รวมถึงการชาร์จแบตเตอรี่ โทรศัพท์มือถือภายในรถยนต์ด้วย 4. ปิดหน้าต่างรถยนต์ หลายคนพอปิดแอร์เพื่อประหยัดน้ำมันแล้วกลับเปิดหน้าต่างแทน แต่นั่นกลับยิ่งทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะจะทำให้รถเกิดแรงต้านจากลมที่เข้ามาภายในรถยนต์ ทำให้ต้องใช้แรงขับเคลื่อน เครื่องยนต์ที่มากขึ้น อย่างไรก็ตามยังสามารถเปิดแง้มหน้าต่างเพียงเล็กน้อยเพื่ออากาศเข้ามาได้บ้างครับ 5. เข้าเกียร์ว่างขณะจอดติดไฟแดง การเข้าเกียร์ว่างขณะรถยนต์จอดสนิทสักระยะหนึ่งสามารถช่วยลดการเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง 30-40% เลยครับ ฉะนั้นใครที่ชอบเข้าเกียร์ทิ้งไว้ ลองเปลี่ยนมาใช้เกียร์ว่างแทนดูนะครับ 6. ค้นหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุด ง่ายๆเพียงเข้า Google แล้วกดค้นหาว่าณปั๊มน้ำมันใกล้ฉัน หรือเข้าแอปพลิเคชันแผนที่ในโทรศัพท์ มือถือเพื่อกดค้นหาปั๊มน้ำมัน เท่านี้ก็ตรงดิ่งไปปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดได้เลยครับ 7. ถังน้ำมันสำรอง การมีถังน้ำมันสำรองติดท้ายรถยนต์ไว้ก็ทำให้อุ่นใจในระดับหนึ่ง หากต้องเดินทางออกไปนอกเมืองไกลๆ หรือไปยังพื้นที่ชนบท ที่ไม่ได้มีปั๊มน้ำมันให้บริการมากนัก แนะนำให้เติมน้ำมันใส่ถังน้ำมันสำรองเตรียมไว้ได้เลยครับ หมดห่วงเรื่องน้ำมันหมดกลางทางได้อย่างแน่นอน แล้วจะทำอย่างไรล่ะหากน้ำมันหมดกลางทาง หากน้ำมันหมดกลางทางขึ้นมาจริงๆ อันดับแรกให้ตั้งสติค่อยๆประคองรถยนต์เข้าจอดข้างทางหรือไหล่ทาง แล้วให้เปิดไฟฉุกเฉินเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุจากรถยนต์คันอื่นระหว่างรอการช่วยเหลือ ทีนี้เราจะขอความช่วยเหลือจากทางไหนได้บ้าง มาดูกันเลย เบอร์โทรฉุกเฉิน เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉิน บันทึกไว้ไม่เสียหาย เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถโทรแจ้งขอความช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนได้ มีดังนี้ครับ 1543 กรมการทางพิเศษแห่งประเทศไทย 1137 จส100 1677 รวมด้วยช่วยกัน น้ำมันหมดเรียกประกัน ส่วนใหญ่รถที่ทำประกันชั้น 1 หรือประกันชั้น 2 เอาไว้ มักจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินกรณีน้ำมันหมด โดยจะมีเจ้าหน้าที่ไปบริการเติมให้ถึงที่สูงสุด 5 ลิตรต่อครั้งครับ แต่ว่าหากเติมน้ำมันแล้วยังสตาร์ทไม่ติดต้องทำอย่างไร หากทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้น้ำมันมาแล้ว แต่กลับพบว่าพอเติมน้ำมันไปแล้วรถยนต์กลับสตาร์ทไม่ติดซะอย่างนั้น ทีนี้ต้องทำอย่างไรต่อ เรามาดูวิธีแก้ไขกันครับ ปัญหานี้อาจเกิดจากลมที่ค้างอยู่ในท่อส่งน้ำมันเชื้อเพลิง หรือในถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองครับ ให้เปิดกระโปรงรถยนต์แล้วดูตรง ปั๊มแรงดันต่ำหรือปั๊มมือ ซึ่งโดยทั่วไปจะอยู่ทางด้านขวามือ ถัดจากหม้อแบตเตอรี่ เราจะเห็นตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิง หน้าตาคล้ายๆกับกระปุกขนาดเท่ากระบอกน้ำมีจุกสีดำ ให้ใช้มือกดที่หัวปั๊มหลายๆครั้งจนรู้สึกว่ามีแรงต้าน ดันขึ้นมาจากด้านใน หลังจากนั้นให้ลองสตาร์ทรถยนต์อีกครั้งครับ หากเครื่องยนต์ยังไม่ติดให้ลองทำซ้ำต่อเนื่อง 2-3 ครั้ง เพื่อไล่อากาศที่ยังคงค้างอยู่ในตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิง แต่อย่างไรก็ตาม การปล่อยให้รถยนต์น้ำมันหมด ถังบ่อยๆ คงไม่เป็นผลดีต่อเครื่องยนต์แน่ครับ เพราะภายในถังน้ำมันเชื้อเพลิงมักจะมีตะกอนอยู่เยอะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้ เพราะเครื่องยนต์ต้องดึงเอาน้ำมันเชื้อเพลิงบริเวณ ก้นถังมาใช้ อีกทั้งยังส่งผลให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก มีอาการติดๆดับๆ วิ่งแล้วกระตุก หรือเครื่องยนต์สะดุด ฉะนั้นทางที่ดีเมื่อเห็นเกจน้ำมันไฟหน้าปัดรถยนต์แจ้งเตือนบริเวณน้ำมันเหลือ 1 ขีด ก็ควรรีบเติมน้ำมันเพิ่มเข้าไปเพื่อป้องกันปัญหาน้ำมันหมดกลางทาง และยังสามารถยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้อีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ